เตือนภัย แอปเงินกู้ กู้ง่ายแต่ทวงโหด พานเดือดร้อนกันไปทั่วถึงเพื่อนๆและคนรู้จัก ทวงหนี้โหด ทั้งๆที่เราอาจจะไม่เคยให้เบอร์เขาไป เกิดอะไรขึ้น คนพวกนี้รู้จักชื่อแล้วก็เบอร์โทรเพื่อนๆเราได้ยังไง สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee เรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่ายุคไหนก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเทคโนโลยีก็มาช่วยให้อะไรง่ายขึ้น โดยเฉพาะการกู้เงิน เชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวนี้แค่กดแอปอยู่บ้านบางทีก็กู้ได้แล้ว แต่ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ เพราะนี่ก็เป็นภัยใกล้ตัวที่เราจะต้องมาเตือนกันในวันนี้เลยค่ะ เป็นเรื่องราวของคดีที่น่าติดตามคดีหนึ่งนะคะ เมื่อคุณข้างกาย บล็อกเกอร์สาวสวยเจ้าของเพจดัง ผู้หญิงที่ชื่อข้างกาย ถูกทวงหนี้โหด ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยไปกู้เงินที่ไหน ซึ่งเบื้องหลังเรื่องนี้ก็มาจากแอปเงินกู้นั่นเองค่ะ
โทรศัพท์เข้ามานะคะกายก็แบบ สวัสดีค่ะปลายสายมันมาเลย บัวอยู่ไหน มันก็ตะคอกด่าแกมาเลย จะไม่รู้จักกันได้ยังไงเพราะบัวเมมเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเครื่องอะแม่น้องซันใช่ไหม ระวังไว้นะ เดี๋ยวลูกอะหัวจะแบะ กายเริ่มนึกขึ้นได้ บัวเป็นครูประจำชั้นของน้องซันที่โรงเรียน ซึ่ง กายสนิทกับเขาไหมไม่ ก็ในฐานะผู้ปกครอง รู้จักเขาผิวเผิน ซึ่งจริงๆแล้วครูบอกกายว่ามันไม่ใช่บริษัทอะไรทั้งนั้น มันคือแอปกู้ยืมเงิน ในมือถือนี่แหละ แล้วครูคนนั้นเมมเบอร์โทรศัพท์กายไว้ว่าแม่น้องซันนี่ พวกมันมีเบอร์ติดต่อหมดเลย แล้วมันก็จะโทรกวนอย่างนี้ทุกๆคน โทรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย กดดันให้จ่ายเงินมันคืน
แต่มันแปลกตรงนี้ค่ะ คนที่เขามาทวงเนี่ย เขารู้ชื่อรู้เบอร์โทรของคนรู้จักของคนที่ไปกู้เงินได้ยังไง แล้วมีข้อมูลอะไรอื่นๆหลุดไปอีกหรือเปล่า ความจริงเป็นอย่างไร เรื่องนี้ต้องไปฟังคำอธิบายจากอาจารย์ปริญญาหอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยกันค่ะ
ไอแอปเงินกู้นี้พอเราโหลดมาเนี่ยมันก็จะ offer แตกต่างกันไปบางรายบอกว่าอ่ะให้ก่อน ห้าพัน บาทเปิดเลยถ้าเรายอมมันก็ขอหักเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันให้เรา สี่พัน บางคนก็แบบคิดแบบมักง่ายคือเฮ้ยไม่ต้องเอาอะไรค้ำเลยเว้ยบางคนเอาบางคนแบบเห็นแก่รายได้ระยะสั้นรู้ว่าคนพวกนี้เขาคิดยังไงเขาคิดว่าพอมันโอนเงินมาให้ปุ๊บลบแอปมันทิ้งเลยแล้วก็เบี้ยวมันปรากฏว่าผิดคาดพอลบแอปไปไม่ยอมใช้หนี้มันสักพักหนึ่งคนรอบข้างเราเนี่ย จะเริ่มติดต่อมาหาเราแล้วว่าเฮ้ยคุณไปยืมเงินใครเขาไว้เนี่ย มีเจ้าหนี้มาเฟียโทรมาหาผมบอกว่า เพื่อนคุณนี่คนเลวมากเลยนะยืมเงินไปแล้วไม่ใช้ ช่วยบอกเพื่อนคุณหน่อยคือมันเอา contact ในเครื่องเราไปเพราะฉะนั้นตอนที่เราโหลดแอปเงินกู้มาเนี่ยถ้ามันขอเข้า contact เราเนี่ยเราต้องไม่ให้เข้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ให้เข้ามันไม่เรากู้ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นตัวประกันมันเอารายชื่อคนในเครื่องเราเป็นตัวประกันเราก็กู้ไม่ได้ แต่ถ้าเราให้มันไป วันหลังเราเกิดจ่ายไม่ตรงเพราะมันดอกเบี้ยมันขูดรีดมาก เราไม่อยากจะจ่ายดอกเบี้ยอันขูดรีดขนาดนี้ มันก็จะไปหาคนใน contact เราเนี่ยไล่โทรทีละคนทีละคนแค่นั้นไม่พอ มันจะเข้าถึง Facebook เราแท็กไปหาเพื่อนเราตาม Facebook ด้วยโหมันเลวร้ายมากเรียกง่ายประจานเลยประจานทางโซเชียลประจานทางการโทรศัพท์ไปเพื่อข่มขู่คุกคามเพื่อให้เรานำเงินมาคืนเงินกู้มัน นี้เป็นต้น ตอนนี้ไม่ว่าแอปเงินกู้หรือแอปอะไรก็ตามนะอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆของฟรีไม่มีในโลกของง่ายๆไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูดู too good to be true มันดูดีเกินจริงอ่ะก็แนะนำว่าควรจะไป search Twitter search Google สอบถามคนรอบข้างก่อนแล้วเข้าโปรแกรมใน App Store หรือ Play Store เนี่ย มันจะมีบอกว่าใครเป็นผู้ผลิตเราก็เข้าไปดูเว็บเขาไปดูชื่อบริษัทเขามันน่าเชื่อถือไหมนะผมว่าไปกู้กับสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบดีกว่าติดตามได้ชัดเจนออนไลน์อย่างเดียวไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ยผมไม่แนะนำนะพยายามหลีกเลี่ยงห่างๆไว้นะ
มิจฉาชีพเขาก็พัฒนากลโกงของเขาได้สารพัดทุกวันนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้หมั่นสังเกต และอะไรที่มันดีเกินจริง ง่ายเกินจริง มันก็มักจะไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็มักจะเป็นการหลอกลวงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย เพื่อที่จะได้รู้ทันภัยต่างๆ ในยุคดิจิทัลกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ